You're staying here C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
COJ Podcast ขอนำเสนอรายการ กฎหมายใกล้ตัว รอบรั้วศาลเยาวชน
ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผม นายธนะ สุจริตกุล ผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง วันนี้ได้รับมอบหมายจาก ท่านประกอบ ลีนะเป็นสนันท์อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ให้มา ให้ความรู้ กฎหมาย นะครับ เรื่องทรัพย์สินระหว่างสามี ภรรยา นะครับ ความสัมพันธ์ในทางทรัพย์สิน ระหว่างสามีภรรยานะครับ เมื่อฝ่ายชายจดทะเบียนสมรสกับหญิงตามกฎหมาย ทรัพย์สินต่างๆของแต่ละฝ่าย ย่อมมีนะครับ ทั้งทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนสมรส หรือทรัพย์สินที่เกิดขึ้นภายหลังจาก จดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้แยกทรัพย์สินระหว่างสามีกับภรรยาเนี่ยออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สินส่วนตัวนะครับ สอง สินสมรส สินส่วนตัวก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สินส่วนตัวได้แก่ทรัพย์สินดังต่อไปนี้นะครับ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด อนุมาตราที่หนึ่ง ทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีอยู่ก่อนสมรสนะครับ ไม่ว่าทรัพย์สินนั้นจะมีมูลค่ามากน้อยเพียงใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่มีหลักฐานทางราชการ มีหลักฐานทางทะเบียนหรือไม่ เช่น ที่ดิน บ้าน คอนโด รถยนต์ ปืน นะครับ นะ โทรทัศน์ ตู้เย็น นะครับ ชุดรับแขก นะ ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน นะครับ ถ้าทรัพย์สินเหล่านั้นคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ ก่อนสมรสอยู่แล้ว นะครับ กฎหมายให้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายนั้น นะครับ ไม่ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างฝ่ายหญิงนะครับ ก่อน จดทะเบียนสมรสกับชายเนี่ย ก่อนรู้จักกับสามีเนี่ยนะครับ ผู้หญิงก็จะมีบ้านนะ มีตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอน มีชุดรับแขกหลุย มีโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ มีทีวี นะครับ ต่อมารู้จักกับฝ่ายชาย แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันนะ ฝ่ายหญิง ย้ายมาอยู่กับบ้านของสามี นะครับ ก่อนย้ายเนี่ยก็ นะเอาตู้เสื้อผ้า เอาเตียงนอน เอาชุดรับแขกหลุย เอาทีวีที่บ้านตนเองเนี่ย มาใช้นะ มาเอามาตั้งที่บ้านฝ่ายชายด้วย นะครับ แล้วก็สมรสกัน จดทะเบียนกัน แล้วก็ ร่วมกันใช้ตู้เสื้อผ้าก็เก็บเสื้อผู้ชายด้วย เก็บเสื้อฝ่ายหญิงด้วย ชุดรับแขกก็ใช้ด้วยกัน ทีวีก็ดูด้วยกัน นะครับ ถามว่าตู้เสื้อผ้าเตียงนอน ชุดรับแขกหลุย ทีวีเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสครับ นะครับแบบนี้ก็เราก็ถือว่าตู้เสื้อผ้าเตียงนอน ชุดรับแขกหลุยทีวีเนี่ย เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายหญิงมีอยู่แล้วก่อนสมรสนะครับแม้จะนำมาใช้ร่วมกัน เมื่อจดทะเบียนสมรสแล้ว นะทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยนสภาพนะครับไม่เปลี่ยนให้เป็นสินสินสมรสนะครับ ทรัพย์สินเหล่านี้ยังเป็นสินส่วนตัวของสามีอยู่ นะครับเมื่อหย่ากันก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายหญิงแต่เพียงผู้เดียว นะครับ สองครับตามมาตราหนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด อนุสองนะครับทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัวเครื่องแต่งกาย หรือเครื่องประดับกายตามสมควรแก่ฐานะ หรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ หรือวิชาชีพของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นสินส่วนตัวของฝ่ายนั้น เครื่องใช้สอยส่วนตัวเช่นอะไรครับ นาฬิกาข้อมือแว่นตาครีมทาหน้านะครับ ลิปสติกแป้งแต่งหน้านะครับ มีดโกนหนวดเครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะครับ นะแปรงสีฟันไฟฟ้านะเหล่านี้ เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัวของ ฝ่ายใดก็เป็นสินส่วนตัวของฝ่ายนั้นแต่เพียงฝ่ายเดียวผู้เดียวนะครับ เครื่องแต่งกายก็เช่นเสื้อผ้ากระโปรงกางเกงรองเท้า นะเป็นของ ใครก็เป็นสินตัวของฝ่ายนั้น นะครับหรือเครื่องประดับกายก็เช่นแหวนกำไล สร้อยคอทองคำ พระเครื่องเลี่ยมทองนะครับ เหล่านี้ แม้ สามีจะซื้อให้ภรรยาก็เป็นสินส่วนตัวของภรรยา นะครับเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพเช่นสามีประกอบอาชีพเป็นช่างตัดเสื้อสูทนะครับ ช่างซ่อมนาฬิกานะ เครื่องมือจักรเย็บผ้า นะครับอุปกรณ์ตัด สูทนะครับอุปกรณ์ซ่อมนาฬิกาเหล่านี้ ถือว่าเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพของสามีก็เป็นสินสินส่วนตัวของสามีนะครับเมื่อหย่ากันภรรยาก็ไม่มีสิทธิ์ ฟ้องขอแบ่ง สามนะครับตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอนุสามทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรส โดยการรับมรดกหรือโดยการให้โดยเสน่หา เช่นหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับ บิดาของภรรยาถึงถึงแก่ความตายนะภรรยาก็ได้ที่ดินมรดกของบิดามานะครับได้เงินมรดกมาที่ดินหรือเงินที่เป็นมรดกที่ภรรยาได้รับเนี่ย เป็นสินส่วนตัวของภรรยาแต่เพียงผู้เดียวนะครับสามีไม่มีสิทธิ์ขอแบ่ง นะครับ หรือ ทรัพย์สินที่ได้มาจากการให้โดยเสน่หานะครับเช่นมารดาของภรรยา นะเมื่อจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วเนี่ยมารดาของภรรยาก็ให้รถยนต์แก่ภรรยาหนึ่งคัน นะครับให้สร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น นะเหล่านี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการ ยกให้โดยเสน่หาก็เป็นสินส่วนตัวของภรรยานะครับไม่ถือเป็นสินสมรสนะครับสามีก็ไม่มีสิทธิ์ขอแบ่งรถยนต์หรือสร้อยทองคำ ตัวอย่างต่อมานะครับ สามีหรือภรรยาไปแข่งตอบปัญหากฎหมายทางรายการโทรทัศน์ชิงรางวัลนะครับได้เงินรางวัลมา หรือสามี นะทายผลฟุตบอลยูโร นะครับทายอิตาลีนะอิตาลีก็ได้แชมป์แล้วก็จับรางวัลได้รับเงินรางวัลห้าล้านบาท นะครับเงินเงินรางวัลจากการตอบปัญหากฎหมายทางโทรทัศน์ เงินรางวัลทายผลฟุตบอลยูโร นะครับเหล่านี้ นะจะเป็นการให้โดยเสน่หาหรือไม่ นะครับหรือจะเป็นสินสมรส คำตอบก็คือเงินรางวัลเหล่านี้ไม่ใช่เงินที่ได้มาจากการให้โดยเสน่หา นะครับเป็นเงินจากการชิงได้มาจากการชิงรางวัลจากการทายผล นะครับก็เป็นสินสมรสนะครับ นะ ไม่ใช่สินส่วนตัวนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ทรัพย์สินตาม มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด อนุสี่ ทรัพย์สินที่เป็นของมั่น ของมั่นคืออะไรครับการมั่นก็คือ นะครับทรัพย์สินที่ให้แก่กันก่อนสมรสเพื่อเป็นหลักฐานว่าต่อไปเนี่ยจะมีการสมรสกันตามกฎหมาย นะครับเช่น สามีก่อนสมรสนะครับชายก็ให้ของมั่นแหวนมั่นกับหญิงเพื่อเป็นหลักฐานว่าต่อไปเนี่ยจะจดทะเบียนสมรสกับหญิง นะครับแหวนเพชรที่เป็นของมั่นเนี่ย ก็ตกเป็นสินส่วนตัวของหญิงเด็ดขาดนะครับเมื่อจดทะเบียนสมรสกันแล้ว นะแม้ต่อมาจะมีการหย่ากัน นะครับฝ่ายชายก็ไม่มีสิทธิ์เรียกคืน นะครับแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ขอแบ่ง เพราะไม่ใช่สินสมรสนะครับแต่เป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิง ข้อที่ห้านะครับเป็นไปตามมาตรา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเรียกของแทน สินส่วนตัวนะครับสินส่วนตัวนั้นถ้าได้แลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่นก็ดี ซื้อทรัพย์สินอื่นมาก็ดีขายได้เป็นเงินมาก็ดี ทรัพย์สินอื่นหรือเงินที่ได้มาแทนนั้น นะครับมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ให้ถือว่าเป็น สินส่วนตัว นะครับเช่นเดิม นะเช่นสามีเอาที่ดินที่รับ มาทางมรดกของบิดาตนเนี่ย นะครับที่ดินที่เขตดินแดงเนี่ยไปขาย ขายเสร็จก็นำเงินไปซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ นะครับที่ดินที่เขาใหญ่เนี่ย นะเป็นทรัพย์ที่ได้มาแทนนะครับขายแล้วเอาเงินไปซื้อ มาแทนสินส่วนตัวเดิม นะที่ดินที่เขตดินแดงที่ดินที่เขาใหญ่ก็เป็นสินส่วนตัวของฝ่ายชาย นะแม้ต่อมาจะขายไปกี่ทอดขายแล้วไปซื้อที่แปลงใหม่ นะครับก็เป็นสินส่วนตัว นะครับพอเรียกของแทนสินส่วนตัวก็เป็นสินส่วนตัว นะครับเหล่านี้เป็นถือว่าเป็นสินส่วนตัวระหว่างของสามีหรือภรรยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ทรัพย์สินประการที่สองคือสินสมรสนะครับก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ สินสมรสได้แก่ทรัพย์สินดังต่อไปนี้นะครับมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุหนึ่ง นะทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรสนะครับ ได้มาระหว่างสมรสเนี่ย นะแม้ จะมีชื่อคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียว นะเช่นสมรสกันแล้วเนี่ยฝ่ายชายก็ไปซื้อที่ดินซื้อบ้านมาแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองในบ้านในที่ดิน นะครับแม้จะมีชื่อฝ่ายชายฝ่ายเดียว แต่ที่ดินบ้านเนี่ยได้มาระหว่างสมรส ก็ถือว่าเป็นสินสมรสระหว่างชายกับหญิง นะครับเมื่อหย่ากันแล้วก็ต้องแบ่งกัน ตามกฎหมายนะครับ เงินบำนาญบำเหน็จนะค่าชดเชยจากการเกษียณอายุราชการ นะครับ เหล่านี้ แม้จะเป็นเงินเดือนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเป็นเงินบำนาญที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานมาฝ่ายเดียวเนี่ยแล้วก็ได้มานะครับ แต่ว่าเงินเหล่านี้ได้มาระหว่างสมรส ก็ถือว่าเป็นสินสมรสเช่นเดียวกัน นะครับตัวอย่างต่อมานะครับ นะเป็นตัวอย่างที่เคยมีคดีพิพาทกันนะครับจนถึงศาลฎีกานะครับ สามีหรือภรรยาเนี่ยนะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมา ซื้อมาก่อนสมรสนะครับต่อมาก็จดทะเบียนสมรสกัน หลังจาก จดทะเบียนสมรสไปแล้วเนี่ยนะครับไม่กี่วันเนี่ย สลากใบนั้นก็ถูกรางวัลนะครับ รางวัล นะถามว่าเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ ได้มาก่อนสมรส หรือระหว่างสมรสนะครับคือถ้าได้มาก่อนแน่นอนก็เป็นสินส่วนตัวใช่ไหมครับถ้าได้มาภายหลังก็เป็นสินสมรสนะครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ วิจัยว่านะครับ นะสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาก่อนสมรสเนี่ยแต่ถูกรางวัลหลังจากสมรสแล้วนะครับ เงินรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลถือเป็นทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มา ระหว่างสมรสนะครับ เงินรางวัลนี้จึงเป็นสินสมรสนะครับ อ่าแล้วทรัพย์สินที่สามีหรือภรรยาฝ่ายเดียวเนี่ยหาเงินมาชำระคนเดียวล่ะครับ เช่นสามีซื้อคอนโด นะ แอบซื้อก็ได้นะครับแอบซื้อคอนโดแล้วก็ใช้เงินเดือนตัวเองผ่อนทุกเดือน นะแบบนี้คอนโดเนี่ยเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสครับ คำตอบก็คือเงินที่ไปซื้อคอนโดแม้จะเป็นเงินของตนเงินเดือนฝ่ายเดียวเนี่ยที่ตนไปชำระผ่อนทุกเดือนเนี่ย นะแม้จะซื้อโดยไม่บอกภรรยาเนี่ย แต่ก็เป็นทรัพย์สินที่ คู่สมรสได้มาระหว่างสมรสสามีได้มาระหว่างสมรสคอนโดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ สองครับตามมาตรา หนึ่งพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุสอง ทรัพย์สินที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสโดยพินัยกรรม หรือการให้เป็นหนังสือเมื่อพินัยกรรมหรือหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรส นะครับก็จะต่างกับ นะครับรับมาโดยทางมรดกตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อนุสามนะครับที่ทรัพย์สินที่ได้มาทางมรดกเนี่ย ให้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยทรัพย์สินได้มาโดยพินัยกรรม นะแต่พินัยกรรมนั้นนะครับ ถ้าตามปกติได้มาพินัยกรรมเนี่ยตามธรรมดาถ้าไม่มีระบุว่าให้เป็นสินสมรสเนี่ยก็เป็นสินสินส่วนตัวนะครับแต่ถ้าได้รับมาทางพินัยกรรมแล้วพินัยกรรมระบุให้เป็นสินสมรส ก็เป็น นะมรดกแปลงนั้นที่ดินแปลงนั้นหรือทรัพย์มรดกอันนั้น ตามพินัยกรรมตามพินัยกรรมนั้นก็เป็นสินสมรส นะครับหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการยกให้ ถ้าหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรสนะครับก็เป็นสินสมรส ของทั้งสามีและภรรยา สาม ครับ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อนุสาม ทรัพย์สินที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัวนะครับดอกผลเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย เขาแบ่งเป็นดอกผลธรรมดา นะครับกับดอกผลนิตินัย นะดอกผลธรรมดาก็เช่นนะครับก่อนสมรสนะครับภรรยาฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นทาสแมว นะก็จะมีแมวตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัว นะครับรักแมวมากนะครับ นะ สัตว์เนี่ยก็ถือเป็นทรัพย์สินนะครับ ต่อมา ฝ่ายหญิงก็ไปจดทะเบียนสมรสกับชาย นะเมื่อจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยครับแมวคู่นั้นนะออกลูกครับสี่ตัว นะแน่นอนครับแม่แมวกับพ่อแมวเป็นทรัพย์สินที่ ฝ่ายหญิงมีอยู่ก่อนสมรสใช่ไหมครับเป็นสินส่วนตัว แต่ลูกแมวล่ะครับเกิดหลัง เกิดระหว่างสมรสกันกับชายใช่ไหมครับ นะลูกแมวเนี่ยก็ถือว่าเป็นดอกผลธรรมดา ของแม่แมวพ่อแมว นะครับดอกผลธรรมดาของสินส่วนตัวเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยเขาให้ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับดังนั้น แม่แมวพ่อแมวเป็นสินส่วนตัวของหญิงแต่ลูกแมวสี่ตัวเนี่ยเป็นสินสมรสระหว่างชายกับหญิง นะครับ ดอกผลนิตินัยล่ะครับคืออะไร เช่นดอกเบี้ยธนาคารนะครับก่อนสมรสสามีมีเงินฝากธนาคารสิบล้านบาท เงินฝากนั้นแน่นอนเป็นเงินของสามีก่อนสมรสนะครับเป็นสินส่วนตัวของสามี แต่หลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยเงินฝาก ประจำนั้นก็มีดอกเบี้ย ทุกเดือนทุกเดือน นะครับดอกเบี้ยของ เงินฝากเนี่ยเป็นดอกผลของสินส่วนตัว นะครับก็กลายเป็นสินสมรส ตามมาตรานี้ นะครับ ดอกผลนี้ ดอกผลอีกอย่างนึงก็ดอกผลนี้เนี่ยอีกอย่างก็เช่นค่าเช่านะครับ นะสามีเอาคอนโดซึ่งเป็นสินส่วนตัวของตัวเองเนี่ย นะคอนโดนี่สามีซื้อก่อนสมรสนะครับ หลังจากสมรสแล้วเนี่ย ก็สามีนำคอนโดเนี่ยไปออกให้ผู้อื่นเช่า นะครับได้รับค่าเช่าทุกเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท นะค่าเช่าที่ได้รับเดือนละ สองหมื่น บาทเนี่ยถือว่าเป็นดอกผลของสินส่วนตัวนะครับได้มาระหว่างสมรส ตามมาตรานี้ก็จะกลายเป็นสินสมรสระหว่างสามีภรรยา นะครับปัญหาต่อมาคือ มูลค่าที่เพิ่มขึ้นล่ะครับของทรัพย์สิน จะถือว่าเป็นดอกเบี้ยเป็นดอกผลนิตินัยไหมครับ เช่น สามีมีทองคำแท่งก่อนสมรสหนึ่งร้อยบาทนะซื้อมาตอนนั้นนะบาทละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะทองบาทละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาสามีจดทะเบียนสมรสกับภรรยา นะราคาทองก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับนะครับตอนนี้เป็นบาทละ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น แล้วนะครับ นะถามว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นของทองคำแท่งเนี่ย นะเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรส คำตอบนะครับมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่ดอกเบี้ยไม่ใช่ดอกผล นะครับมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นมูลค่าทรัพย์สิน นะทรัพย์สินอันนั้นก็คือทองคำแท่งร้อยแท่งเหมือนเดิมนะครับแบบนี้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะถือว่าเป็นสินสมรสไม่ได้นะครับทองคำแท่งร้อยแท่งเป็นสินส่วนตัวของสามีเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็นเรื่อง นะสินสมรสนะครับ เมื่อหย่ากันแล้วนะครับ นะ หย่ากันหย่าเนี่ยก็อาจ สามีภรรยาก็อาจจะตกลงหย่ากันเองก็ได้นะครับไปจดทะเบียนหย่าที่เขตที่อำเภอ นะครับ นะเมื่อหย่ากันแล้วเนี่ย นะครับทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ก็ต้องแบ่งกัน นะครับ นะถ้าแบ่งกันได้แล้วก็ตกลงแบ่งกันเองได้ นะถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจฟ้องร้องคดีต่อศาล เยาวชนและครอบครัวนะครับ กลางในกรุงเทพมหานครหรือศาลเยาวชนและครอบครัวในจังหวัดต่างๆซึ่งตอนนี้เปิดทุกจังหวัดแล้วนะครับ ฟ้องคดีเพื่อขอแบ่งสินสมรสได้ นะครับหรือหรือถ้าตกลงหย่ากันไม่ได้แต่มีเหตุหย่าตามกฎหมายเช่นภรรยา มีชู้นะครับสามีมีภรรยาน้อยนะครับก็จะฟ้องหย่ากัน นะครับต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดต่างๆได้ นะและในคำฟ้องนี่ก็อาจจะฟ้องรวมไปถึงการขอแบ่ง สินสมรสกันไปให้เสร็จเด็ดขาดเลยในคดีเดียวกันก็ได้ นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบ นะครับ การให้ความรู้เรื่องทรัพย์สิน ระหว่างสามี ภรรยาตามกฎหมายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป